Mercedes-Benz C43 นะครับ ติดชุดแร็คจักรยานบนหลังคานะครับ เป็น Thule Outline 561 ก็ตัว ThruRide นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ แร็คจักรยานนะครับ ตัวถอดล้อหน้าออกยึดตะเกียบคู่หน้านะครับ ไปดูนะครับ เวลาไม่ใช้งานถอดเข้าถอดออกได้นะครับตอนนี้ ถอดล้อหน้าออกยึดตะเกียบคู่หน้า มีกุญแจล็อกกันจักรยานหายมีกุญแจล็อกกันแร็คหายนะครับ ไปดูตัว ThruRide นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz C43 นะครับติดแร็คจักรยานบนหลังคานะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ